ดาท่านพุทธบริษัทท์ั้หลายได้พากันสมาาิพลัดกันตัยใจแล้วสำหรับวันนี้ก็อจะขอพูดเรื่องอนุโลมและปฏิโลมเพราะว่าย้อนถอยหลังไปตั้งแต่ต้นถึงอนาคามีเพื่อเป็นการสำรวจจิตอีกการปฏิบัติสมาานเขาต้องปฏิบัติันแบบนี้ อว่าสำหรับวันนี้หรือขณะนี้เราทำถึงอะไรวันต่อไปที่จะทำต่อก็ต้องตรวจจิตเสียก่อนว่ารมเดิมที่เราปฏิบัติมันทรงอยู่หรือเปล่าเรื่องการปฏิบัติเก้าสูงขึ้นไปก็ต้องกลับหลังมาดูใหม่ถอยหน้าถอยหลังแจมโดวงอรมจิตว่าจิตที่เราปฏิบัติมาแล้วมันมีความบริสุทธิ์ตามลําดับตามสมควรหรือไม่ หรือว่ามีข้อใดข้อหนึ่งจุดใดจุดหนึ่งที่เราจังบกพรองอยู่จะได้กลับตัวอารมณ์จิตให้มันดีให้สะอาดสม่ำเสมอคนจะผลที่จะพึงได้เมื่อคืนที่แล้วเราได้พูดกันถึงอนาคามีผลตอนนี้ก็กลับมาย้อนถึงตนว่ากำลังจิตโวงเราที่จะปฏิบัติพาถึงมากผล อันดับต้นเราก็มาดูโสดาปฏิผลกันก่อนนี่ทองย้อนหลังก็มาดูเสมอๆวิธีที่เขาปฏิบัติได้ดีกันจริงๆถ้าปฏิบัติขึ้นไปถึงไหนก็ตามแม้แต่ชาญโลกีอันดับแรกเขาต้องคุมอารมณ์ตั้งแต่ต้นเขาไปถึงระดับปลายอย่างเช่นเราปฏิบัติมาถึงชาญสี่ แต่เวลาเข้าสมาธิจริงๆเขาจับในช 1, 2, 3, 4, นหนึ่งสองสามสี่ตามลำดับเมื่อชัชนีสี่ทรงได้ตามปกติถ้าเราจะปฏิบัติในะรูปฌาชนก็ต่อจากจุดนั้นขึ้นไปเมื่อไม่ใช่มาอยู่ๆว่าจับปลายมือกันเลยทีเดียวดีไม่ดีปลาย็ไม่ได้ท้ายก็ต้นก็เสียบปลาย็ไมยได้ <c oughs> ที่ต้องถอยหน้าถอยหลังก็เป็นปกติ นี่วันที่แล้วเราพูดเราฟังกันมาถึงอารมณ์ก็อนาคามมีความจริงก็ฟังกันมาหลายวันก็จะไปถึงจุดนี้วันนี้เราก็มาฟังตอนต้นสำรวจจิตดวูว่าเรายังมีอารมณ์ปกครองในอันดับไหนสำหรับก็โสดาปฏิพลนธ์พ่ได้เจ้าบอกว่า ต้องตัดสังโยกได้สามสำหรับสังโย,ยคข้อหนึ่งได้แค่เล็กน้อยคือ <c oughs> สกายติติมาถึงว่าพิจารณาเห็นว่าสภาพร่างกายนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราอารมณ์ที่จะทรงในจุดนี้จริงๆก็คือพระอรหันต์สำหรับระศสดาบันจะมีความรู้สึกจะบอกว่าระโสดาบันนี่ มีสมาธิเล็กน้อยแล้วก็มีปัญญาลเล็กน้อยเท่านั้นไม่มากแต่ว่าประโสดากับพระสิธาคามีอยู่ในเขตพระที่ศีลสิขาจำไว้ดีนี่ท่านบอกว่าประโสดากับสิทาคามีมีที่ศีลสิขาเป็นสําคัญหมายความว่าเป็นผู้บริบูรณ์ด้วยศีล ฉะนั้นถ้าเป็นในฐานะที่เป็นผู้บริบูรณ์ในสีนี้เลาจะเห็นว่าสมาธิไม,ไม่ไม่หนักหนาแน่นปัญญาก็จะไม่ก้าวมากเกินไปเป็นแด้เพียงว่ารู้ว่าเราจะต้องตายความตายมีแน่พระสนดามีความยึดมัน่นไม่แปรผันมีความรู้สึกตัวอยู่ว่าเราจะต้องตายแน่ ฉนั้นในเมื่อรู้ว่าตัวจะต้องตายจะไม่มีความประมาทในชีวิตคิดว่าถ้าเราจะตายได้เราจะตายไปแล้วความสุขที่เพิ่งมีก็อาศัยพุทธานนสติกรมานธรรมานสุสติกรมานสังขานสุสติกรมานคือมีความยึดมั่นยอมรับนักถีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์อย่างจริงจัง เมื่อนักทีพระพุทธธรรมประสงค์แล้วก็ต้องปฏิบัติตนเพื่อการนำใบโยมินั่นคือทรงสินห้าบริสุทธิ์าำรับครวัตสำรับบริสุทธ์สม,มันเองก็มีสิ่งของตัวต้องรักษาให้บริสุทธิ์ไม่ลารบเรื่องการสแสดงอบัตรคือเป็นผู้ไม่มีบัตรจะ,สะแสดงแล้วก็มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ การที่จะมีศินบริสุทธิ์ได้การมีสินบริสุทธิ์จะจิตควบคุมศินแป็อารมณ์เรียกว่าศีลานสติกรรมฐานนี่การที่จะมีสินบริสุทธิ์ได้จริงๆไม่ใช่อยู่ๆก็จะมารักษาสิลกันเฉยเมื่อสมาทานสิลกันเฉยๆไม่มีกำลังธรรมะตัวเองเขาควบคุมศินทรงตัวอยู่ไม่ได้ นี่ธรรมะที่ครอบคุนสมสินได้จริงๆก็คือพรหมีหารสีนี่เราก็พิจารณาว่าพรหมีหารสีเกาเราม,มีครบถ้วนไหมถ้ามีพรหมีหารสีครบถ้วนสินเราก็บริสุทธิ์สมาธิก็ทรงตัวนี่ศูนย์กลางแห่งการปฏิบัติจริงๆเพื่อสินทรงตัวสมาธิทรงตัวอยู่ที่พรหมีหารสี นี่พรมิหารสีนี่ก็เป็นสมถะอันดับหนึ่งที่จะต้องทรงอยู่เป็นประจำและนอกจากนั้นเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้พมิหารสีข้าเราบกพร่องแล้วก็ต้องใช้เทวตานุสติกรรมฐานเข้าควบคุมกำลังใจจุดหนึ่งนั่นก็คือหิริโลตปะ อิริความอายต่อความชั่วโอตปะเกรงกลัวผลของความชั่วอันนี้เรียกว่าเทวตานุสติดต่การนึกถึงบริพานเป็นอารมณ์คิดว่าการตายไปแล้วเรียกว่าความดีที่เราทำทั้งหมดเราไม่หวังผลตอบแทนในชาติปัจจุบัน ไม่หวังผลในการเกิดเป็นเทวดาไม่หวังผลในการเกิดเป็นพรหมสิ่งที่เราต้องการคือพระนิพพานอันนี้เรียกว่าอบรมสมาสธินี่เรากำลังนั่งเล็กถอยหลังว่าเราศึกษากันมาถึงพระอนาคามีแต่ความจริงสำนักนี้สอนได้อรหัตผลมาตั้งป,ปีที่แล้ววันนี้เรามาทวนกันใหม่ทวนสายสุขวิปสัสสโกชัด นี่มันนั่งทิ่เจรณาดูจิตของเราว่ามรณาลุสติกรรมฐานเนี่ยเรากำหนดคิดไว้เสมอหรือเปล่าหรือว่าลืมไปหลายหลายวันจะมีความรู้สึกสีทีว่าเราจะตายก่านจริงมรณาลุสตินี่ท่านแนะนำให้มีความรู้สึกไว้เสมอว่าเราจะตายเดี๋ยวนี้ ไม่เคยคิดว่าจะตายวันหน้าวันโน้นไม่ใช่อย่างนั้นคิดว่าเวลานี้เราอาจจะตายให้ใจเข้าแล้วเราอาจจะไม่ได้ให้ใจออกให้ใจออกแล้วอาจจะไม่ได้ให้ใจเข้าความตายมันไม่มีนิมิตหมายจะตายเช้าตายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายเมื่อเป็นเด็กตายเมื่อเป็นหนุ่มสาวตายมาแก่เอาแน่ไม่ได้ นี่เราคิดถึงความตายแต่มันอีกครั้งถ้าเราเผยข้อนี้ก็จงเปนนามใจขอเราว่ามันชั่วเกินไปที่ไม่ยอมรับนับถือกฎของความจริงๆความตายเป็นของธรรมดาเราเห็นกันเป็นปกติคนตายเห็นสัตว์ตายเห็นแต่ว่าเราไม่มีความรู้สึกว่าเราจะตายอย่างนี้ก็แปลว่าเลวเกินไป นี่ใครควรพิจารณาจิตทองตนแล้วก็มาใครควรถึงพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติว่าเราใช้ปัญญาพิจารณาความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและวร็อริสงบ้างหรือเปล่าในความดีที่ท่านปฏิบัติกันได้มานั้นเรานำส่วนใดส่วนหนึง่งมาประพฤติปฏิบัติบ้างหรือเปล่า ถ้าเราไม่คิดถึงข้อนี้ก็จกระนามใจไปอีกว่าเราเลวเกินไปจะเป็นท่ายของอบายภูมิ่อมาก็มาพิจารณาสินว่าเราบกพร่องมารหรือเปล่าถ้าเราบกพร่องก็ชื่อว่าเราเลวเกินไปแล้วอันนี้เรามีนรกเป็นที่ไปแน่นอนถ้าบกพร่องในสิน นี้ก็มองไปดูพมีหารสีซึ่งเป็นจุดหมายจุดกลางที่ทําให้ทุกอย่างทรงตัวว่าเรามีอาการทรงพมีหารสีหรือเปล่าอีกทู่เรามีความรู้สึกว่าเรารักคน,นสัตว์อื่นนอกจากตัวเราเหมือนกับเรารักเราเองราเลยฐานะที่เขาทั้งหมดเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน การระพึติทางพาดแต่บางเป็นของธรรมดาของปกตุชนนึก้อไหมว่าทุกพระนาคามีก็ยังมีทังมีพลาดแต่เป็นอารมณ์ใสเมื่ออารมณ์เมื่ออาการอย่างนี้เกิดขึ้นกับเพื่อนของเราเราเคยมีจิตคิดให้อาภัยเพื่อความรักมรัรืปล่าหรือให้อาภัยเพราะการสวงสายเขามันเป็นในฐานะที่เขายังเป็นมีพู่มีความรู้น้อย มีสติไม่มั่นคงมีปัญญาไม่รอบขอบแล้วเราเคยคิดอิจฉาท่สิญญาบุคคลอื่นบ้างไหมหรือว่ากล่าวเสียดสีเพ่งโทษหรือว่าทำให้เขาไม่มีความสุขมีในตัวเราบ้างเปล่ากรรมใดที่เป็นเหตุเกินมีสที่พึงโลกจะเจ้าโลกจะพึงหนีได้ เกิดขึ้นกับเราคนดีเกิดขึ้นกับเพื่อนคนดีเราคลายอารมณ์หวั่นไหวได้หรือเปล่าทําจิตวางเฉยได้ไหมใน,นกรรมทั้งหลายเหล่านั้นมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เราวิจารณาตัวตัวเราว่าการสี่ประการนี้มีครบนหรือว่าบ,บอกพร่องคนเราทุกคนที่มีความเดือดรอ้อนก็ว่าขาดสมริหานสี่ นี่เป็นดักตตนถ้าเอาว่าจิตเราครบทนมองพอมีหางสี่ที่ไหนก็ตามมันมีแต่ความเยือยเย็นมันมีแต่ความสุขสุขทั้งเราแล้วก็สุขทั้งบุคคลที่เนื่องกับเราไม่ไม่เมื่อเราพิจารณาถึงพอมีหางสี่ว่ามันอาจจะมีบ้างและไม่มีบ้างครบจอไม่ครบเราก็ไปดูเทวาตานุสติรมฐทาน ว่าฮีรีละอดตะปะไอความอายบาปเพลงกลัวบาปบาปก็คือความชั่วชั่วทางกายโทษทางวาจาโทษชั่วทางใจกายมันไม่ดีพยายามประทุษร้ายบ่อคนอื่นเขาลักทรัพย์เขาและเมิดในการมาลงวาจามันไม่ดีชอบพูดรำหยาพูดมดเท็ดพูดรำหยาพูดโ่เสียดเพื่อเจอือหรือไหล นี่มันไม่ดีประเภทนี้กรรมไม่ดีทุกอย่างกําลังใจกให็หมนกันคอยคิดประทุษร้ายของคนอื่นได้ตลอดเวลาเป็นอนุวาทการที่ตามที่กล่าวมาแล้วนี้ถ้ามันมนีก็สแสดงว่าเราไม่รู้จักความชั่วไม่ไอายความชั่วถ้าเราอายความชั่วเราก็ไม่ทํา ก็ลผลของความชุ่วจะสนองให้เรามีความทุกข์เราก็ไม่พูดเนี่ยการทาหลายเหล่านี้มีในจิตเราบาา้างหรือเปล่าและรมอย่างถึงพระนิพพานเรามีบ้างหรือเปลา่าคิดถึงพระนิพพานวันไหนกี่ครั้งนี่คือการทบทวนกาําลังจิตอันดับต่ําถ้าทําได้อย่างนี้ถือว่าต่ําที่สุดในเขตของพุทธศาสนา เมื่อเรานึกถึงความตายเปน็นอารมณ์ไม่ประมาทในชีวิตกรารบพระพุทธธรรมสงค์ทรงมีสินห้าบริสุทธิ์สำหรับครวัตยอดเองก็เป็นสิ่งของตัวทรงพรมีหารสีเป็นปกติมีหิริโล,ลอสะปาประจำใจก็มีอุปสม,มา,สมา,าน,นุสติกมาฐานได้ถึงปณิพนาผเป็นอารมณ์ อารมณ์ถ้าเราสรงได้ขนาดนี้เป็นปกติถ้าเรียกกันว่าโสณดาปฏิพล์เป็นอารมณ์ที่มีอารมณ์ต่ำที่สุดในได้ของความดีในเขตของพระพุทธศาสนาใครควรดูว่าเราทุกคนใครบ้างบกพร่องจุดไหนบ้างอันนี้ต้องจำไว้นะแค่นี้นมันต่ำที่สุด ถ้าเร็วกว่านี้แล้วมันใช้อะไรไม่ได้เลยเร็วกว่านี้เป็นเรื่องของสัตว์นะไบาอภพมิถ้าเรามีร่างกายเป็นคนก็คงคิดว่าเราเป็นคนเทียบได้กับสัตว์นรกตายแล้วเราก็เป็นนักสไปเป็นสัตว์นรกไปเป็ <c oughs> ่กลับเป็นคนใหม่ไม่ได้ใจของเราต้องเป็นนามไว้เสมอ อย่าท่านลงตนว่าเป็นผู้วิเศษคนไหนมีความรู้สึกตัวว่าเป็นผู้ฉลาดยผู้คนนั้นก็คือเป็นคนที่โง่บัดกรบผู้คนใดพระพุทธเจ้ากล่าวว่ารู้ตัวว่าเป็นผ่านผ่านนี้ก็เป็นงโง่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าบุคคนนั้นเป็นบัณฑิตื่อเป็นผู้รู้ ไอ้คนที่รู้ตัวผ่านมันจับความชั่วของตัวไว้เสมอเจอาดูจิตว่าอารมณ์ชั่วไมันจะเกิดเมื่อไรเมื่อความชั่วมันจะเกิดขึ้นมาในด้านไหนหาทางตัดนี่บัณฑิตมีความรู้สึกอย่างนี้ไม่เคยมีความรู้สึกตัวว่าเป็นคนดีมองหาความชั่วของตัวให้พบมาหาชั่วพบทำลายความชั่วได้แล้วมันก็ดีเอง นี่จัดว่าเป็นความดีอันดับต้นสำหรับคนที่เข้าถึงพระพุทธศาสนาเพราะเราเรีกันอันดับสูงนี่เราไม่ปไปปีปากปปากตายลราจะไปไหนก็ช่างอันนี้เราไม่ใช่ยานเร็วที่สุดตายแล้ว,ลวเราไปเกิดเป็นเทวดาด้วยผมและมีชาติเกิดจำกัดหนึ่งชาติสามชาติเจ็ดชาติเป็นอย่างมากและไม่ลงอบายภูมิ นี่ศูนย์แห่งการศึกษาเป็นอย่างนี้แล้วนานดับต่อไปข้าอยากกำลังใจเชื่อรนิดว่าสำหรับโลภความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงพระโ,โสดาบันยังมีอยู่ที่อยู่ในขอบเขตของศีลน,นี่เราทำลายความโลภโดยมีจิตเมตตารุณานสงสารคือมีการให้ทานเป็นปกติเพีงการตัดความเปนหนี้ในจิต ความโลภพองเราเบาบางลงบ้างไหมความโกรธเราทําลายพระญาด้ของพู้มีหานสี่เบาบางลงไปบ้างไหมเรามีจิตเคยคิดให้อภัยแต่บุคคลบุคคลผ่้มีความผิดที่เราเรียก้ว่าภัยทานไม่ถือโทษโกรธเขาไม่มีความรู้สึกขึ้นว่าเราโกรธเราขาดแต่พอยับยั้งชั่งใจทรงใจได้แล้วก็ให้อภัยไม่ถือโทษโกรธต่อไป อันนี้มีใจเรารอเปล่างล้ความหลงคือมีปัญญาสงส่นคิดว่าร่างกายนอกจากจะตายแล้วมันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ร่างกายไม่ใช่เป็นปัจจัยของความสุขมันเป็นสมุตฐานแห่งความทุกข์ที่จะพึงมีถ้าเราหลงไหลายไปฝันว่าต้องการร่างกายอย่างนี้อีกเราก็จะพบกับความทุกข์ หาความสุขไม่ได้ฉะนั้นเราต้องการหนีร่างกายคือต้องการาาไปพนิพพานไปพ้นจากวัฏฏะอารมณ์อย่างนี้พวกเรามีหรือเปล่าที่เราเรียนผ่านกันมาแล้วถ้าไม่มีก็แสดงว่าจิตของเราเลวไปถ้ามีได้อย่างนี้ทรงเป็นปกติก็แสดงว่าเราเข้าถึงความเป็นพะาติชาคามุ นี่ต่อไปเราก็ไปเจรณาอีกทีเมื่อเราศึกษาจะมา,าถึงพระอนาคามีก็่า,า,านั่งพระอนาคามีเนี่ยต้อ,มองมีอารมณ์จิตเข้มแข็งพระพุทธเจ้ากล่าวว่าเปรนอาทีจิตสิกขามาอีอารมณ์จิตเข้มแข็งมากไม่ใช่อ,อ่อนแอหรือว่าอารมณ์จิตของเราทรงอยู่ในากายคาตานสุสต,ติกรรมฐานก็เอาสุภกรรมฐาน เห็นคนสัตว์วัตถุมีสภาพสกรปรกทั้งหมดไม่มีอะไรน่ารักนอกจากสกรปรกแนละ้วสภาพร่างกายนี้เป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่มีการทรงตัวเป็นเรือนร่างที่จิตจะเข้าอาศัยโชกค่าวเท่านั้นมันทำลายตัวมันอยู่ตลอดวันไม่ช้ามันก็สลายตัวเราตัดความมัวเมาในเพศส้นได้ทั้งหมดไม่มีความรู้สึกในเพศ อันนี้มีในที่ของเราดีอย่างเรายังบุกฟ้องก่อนไหนแล้วกราบริการอีกสองเราตัด,ป,ๆๆๆๆป,ตดปฏิฆาเห็นคาว่าปฏิฆามีคืออารมณ์เข้ามาทบจิตกระทบจิตไม่ใช่ความโลภไม่ใช่ความโกรธความเหยาาียบัตรปฏิฆะยังไม่มทันจะโกรธไม่ยังไม่มทันจะเยาาียบัตราะวาจาเขาเข้ามาประทัดจิตกายกายเขาแสดงเขามาประทัดจิตว่าแสด,ง,ด,าาสดงว่า,วาความเป็นศัตรู เมื่อสั่งแกล้งเราเราไม่ยอมรับอารมณ์นั้นทันทีถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลกเมื่อเกิดมาในโลกมันยะต้องกระทบอารมณ์สองอย่างคือนินทากับสรรเิน,เนถือว่ามันเป็นของธรรมดานินทาเราก็ไม่รับเฉยไม่มีความรู้สึกสรรเิญเราก็ไม่รับไม่พึงปรารถนาจะถูกนินทาเนะี ทุกสรรเสริญมีจิตสบายสบายคือทรงตัวเป็นเอกชตารมไม่รับทั้งสองอย่างเห็นว่าคำว่าเห็นคำนินทาว่าร้ายเป็นปกติธรรมดาผ่านไปได้ฟังคำสรรเสริญก็เพียงนึกว่านี่เขาต้องการเราเป็นทาทสเขาจึงสรรเสริญยกย่องเรามันเป็นปัใจจัยแห่งความทุกข์เราจะดีเราจะชั่วไม่ใช่อยู่ที่คำนินทาและสรรเสริญ เป็นอยู่ที่เรารวบรวมกำลังใจของเราสิงตด,ดตอนนี้อารมณ์ของเราจะส่งตัวทั้งเวลาหลับตาหรือหม่ตาเห็นคนและสัตว์วัตถุที่สวยสดงดงามแล้วก็เบื่อนหน้าหนีตัวจริงทั้งหลายเหล่านี้มันสกปรกเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์แอนาตาแล้วก็มีจิตไม่สนใจไม่รับสัมผัสใดๆจะคคำนินทาหรืเส้เน อารมณ์ที่เป็นอิทธาารมณ์ก็ดีหรืออิทธารมณ์ใน่การอารมณ์ที่น่าปราถนาที่ชอบใจอันนี้ารมณ์อารมณ์ที่ไม่ชอบใจไม่มีอยู่ในใจของเรามีอารมณ์จิตเป็นสุขอารมณ์อย่างนี้ถ้าส่งตัวถือว่าเราเป็นพระอนาคามีนี่เป็นการอนุโลมและพอิีลมในการปฏิบัติประกรมฐานเขาต้องทําแบบนี้ฟังแล้วคนนาไปคิดใกล้คนที่เจรนาให้จิตมันทรงตัวตลอดวัน ทั้งเวลาลื่มตายและหลับตาจริงจะใช้ได้ถ้าพิจารณาว่าใจของเราทรงในอันดับไหนเราทรงพระโสดาบันได้หรือยังเป็นพระสิกขาคามีได้หรือยังเป็นพระอนาคามีได้หรือยังถ้าโสดาบันยังไม่ได้จงตั้งใจไปในรกต่างความประสงค์แล้วต่อจานี้ไปพระบรรดาดพุทธ้าพุทบริษัทัหลายพากันตั้งกายให้ทรงดำรงจิตให้มัน กำหนดรู้เราไมใจเข้าออกใช้คำภาวนานและพิจารณาตามอธิยาสายที่กว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา